ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับวันนี้นะครับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับก็มาซื้ออุปกรณ์ นะครับเพื่อ สร้าง นะครับร้านค้านะครับขายผ้านะครับ วันนี้ก็จะมีรายการนะครับเหล็กกล่องนะครับสาม คูณหนึ่ง นะครับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนิ้ว นะครับหนึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นะครับก็จะเป็น หนึ่งท่อนนะครับหนึ่งท่อน แล้วก็เหล็กกล่องนะครับสองคูณหนึ่ง นิ้วนะครับสี่ สี่ท่อนนะครับหนึ่ง สองสามสี่นะครับ แล้วก็ นะครับ เหล็กกล่อง สองคูณหนึ่งนิ้วนะครับสี่ แล้วก็เหล็กกล่องสามคูณหนึ่ง นะครับครึ่งนิ้วนะครับหนึ่งเส้น ครอบข้างนะครับครอบข้าง อันนี้ครอบข้างนะครับห้าเมตรนะครับหนึ่งตัว สี่เมตรสองตัวนะครับบรรพับสองชุดนะครับ แล้วก็แผ่น เมทัลซิตนะครับเมทอนซิตนะครับ จำนวน นะครับแล้วก็สังกะสีนะครับ สองเมตรครึ่งนะครับจำนวนสิบหกแผ่น นะครับตอนนี้ก็รอสังกะสีนะครับก็จะเป็น สังกะสีสีเหลือง นะครับเหล็กที่ได้แล้วนะครับเราจะมาดูนะครับ เราก็จะมาดู อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นตะปูนะครับ เป็นน็อตนะครับหัวสีเหลือง นะครับเพื่อ นะครับมุงสังกะสีนะครับมุงสังกะสี อันนี้ก็จะเป็นบรรพับนะครับบรรพับ อันนี้นะครับเป็นบรรบรรบรรพับนะครับสำหรับ ใส่ประตูด้านหน้านะครับใส่ประตูด้านหน้าเราจะยกขึ้นยกลงนะครับ สำหรับประตูนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็ ยังอยู่ ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ ครอบข้างนะครับห้าเมตรนะครับหนึ่งตัวแล้วก็ ครอบข้างสี่เมตรนะครับสองตัวนะครับ ตอนนี้ก็ยังรอให้ นะครับ ดำเนินการนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหล็กหนึ่งสองสาม อันนี้หนึ่งสองสามหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ หนึ่งคูณหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเหล็กกล่องสอง กล่องสองนี่ก็จะมีหนึ่งนะครับสองสามสี่อันนี้กล่องสอง อันนี้เหล็กกล่องสามนะครับก็หนึ่งท่อนนะครับหนึ่งท่อน ตอนนี้เรา นะครับรอสังกะสีอยู่นะครับจำนวนสิบหกแผ่น นะครับซึ่งความยาวสองเมตรครึ่งนะครับสองเมตรครึ่ง แล้วก็ ครอบข้างนะครับห้าเมตรนะครับครอบข้างสี่เมตรนะครับ สองตัวนะครับตอนนี้เราก็ อยู่ระหว่างรอสังกะสีนะครับ ครับเราก็นะครับเอาสังกะสีนะครับจำนวนสิบหกแผ่นนะครับสีเหลือง อ่านี่สีเหลืองนะครับแล้วก็ ครอบข้างนะครับครอบข้าง อันนี้ ครอบข้างนะครับห้าเมตรห้าเมตรกับสี่เมตรนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับตอนนี้ นะครับทาง นะครับทางร้านนะครับทางร้านกำลัง ดำเนินการนะครับตอนนี้ นี่นะครับนี่ นี่ก็จะเป็น นะครับสังกะสีนะครับสังกะสีสีเหลือง นะครับจำนวนสิบหกแผ่น อันนี้ก็จะเป็นครอบข้างนะครับครอบข้าง ห้าเมตรนะครับ ห้าเมตรหนึ่งห้าเมตรหนึ่งแผ่น แล้วก็สี่เมตรหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ เรียบร้อยเนาะ
เนี่ยข้างเห็นปะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออ
ก็เรียบร้อย
เช็คระบอกแล้วบอกว่าบอกเขาระบอกเขาดูหน่อย
ครบแล้วเอาตรวจด้วยเจ้า
นะคะ เช็คตรง
นะครับก็
ดูกันเนาะ
อืม
เช็คมาเลยค่ะ
ครับตรวจ สองสองกล่องสามกล่อง หนึ่งกล่อง นี่นะครับก็ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย อันนี้เป็นวัสดุวัสดุวัสดุนะครับ ครับ ครับ ครับหลังจากนะครับเรานำวัสดุขึ้นเรียบร้อยนะครับเราก็จะเดินทางกลับนะครับตอนนี้ นะครับที่หมายก็นาลุงพลป้าแตนนะครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ เพื่อนำไป นะครับสร้าง ร้านนะครับน้อยขายของนะครับ ก็เดินทางนะครับ ออกจากร้านนะครับตั้งแต่เวลานี้นะครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับ ตอนนี้ปูนนะครับคงจะนำ นะครับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับปูนนะครับ นะครับปูนนะครับก็ นำมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนำวัสดุนะครับขึ้นรถนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ ขับรถจากร้านไปประมาณ นะครับจากนี้ไปสามบวก แปดนะครับสิบเอ็ด อ่าสิบเอ็ดกิโลนะครับก็จะถึง นาลุงพลป้าแตนนะครับ อาองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับตอนนี้ก็ นะครับ ขับรถมาได้สองกิโลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับอขอ นะครับฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย ที พี สกินไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้ซีปักทอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า ที พี สกินนะครับเซรั่ม นะครับสั่งซื้อสั่งหาได้ช่วยลุงช่วยป้าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่และศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับฝากดูคลิปช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ